คอร์ส Marketing ที่ University of Stirling ของพี่นะคะ สิ่งที่พี่เลือกเรียนที่นี่นะคะ 1 เพราะว่าคนไทยน้อยเผื่อจะได้คุยภาษาอังกฤษได้มากขึ้น อย่างที่ 2 ค่ะ พอมาดู ranking ปุ๊บก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับหลาย ๆ มหาลัย โดยเฉพาะคณะ Marketing ด้วย และอย่างที่ 3 ก็คือเมืองนี้สงบแล้วก็ค่าครองชีพไม่แพงด้วย เนื้อหาคอร์สเรียนคือสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนด้านนี้มาก่อนอ่ะมันก็คือการปูพื้นฐานที่ดีนะ แต่ว่าสำหรับพี่อะพี่เรียน Marketing มาก่อน ตั้งแต่ที่ไทยใน Bachelor Degree อะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีแบบ selective course ให้เลือกก็อันนี้ก็คือเลือกเป็น minor เป็นแบบ retail marketing จะได้ความรู้เยอะด้านนี้อะไรเงี้ยก็จะดูเกี่ยวกับ flow การเดินการวาง shelf ต่างๆ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆในคอร์สก็อย่างเช่น ก็มี camping สำหรับครั้งแรกที่มาเรียนเลยอะเขาจะให้ทุกคนคณะเนี้ยก็ทำ camping ด้วยกันเพราะกลับมาเราต้องทำงานกลุ่ม แล้วซึ่งการทำงานจริงๆของ Marketing อะก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย มันก็คือเหมือนกันปูพื้นฐานของเราไปในตัว แล้วก็มันจะมี selective ของกิจกรรมข้างนอกที่แบบสามารถไปทำเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่สามารถทำเป็นกลุ่มๆ แล้วก็ไปแข่งกับกลุ่มอื่นอะไรเงี้ยมันเหมือนมี role play จริงให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หลังเรียนจบพี่ก็รู้สึกว่าคอร์สเนี้ยปูพื้นฐานให้พี่ได้อย่างดีนะ พอกลับมาปุ๊บก็สามารถหางานได้เลย แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เรียนมา ก็คือมีการทำ marketing แล้วก็ทำงานร่วมกับต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ใช้ความรู้ที่เรียนมาได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ